ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม วิชัยช่องคนรักเกษตรนะครับ วันนี้ก็จะ พาเพื่อนๆไป ปลูกหญ้านะครับ เดี๋ยวเป็นหญ้าสายพันธุ์อะไร เดี๋ยวเราคอยติดตามดูอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้กำลังจะ ออกจากบ้านนะครับ
หยอกล้อกันทุกวันเมื่อก่อนนั้นดูเหมือนฉันนั้นสำคัญโลกใบนี้ช่างสวยงาม
คอยติดตามนะครับ ครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ
มีบ้านน้อยมีขนมแม่ซุกซนพวกเขาก็ชมไม่เคยบ่น
จุดที่ เราจะไปปลูกหญ้ากันนะครับ นี่ครับ จะเป็นหญ้า
ไม่ว่าเลยสักคำแต่มันเปลี่ยนไปตอนไหนกันแน่ไม่แยแส
สายพันธุ์ที่ ผมจะ นำไปปลูกนะครับ ตอนนี้ก็
ไม่มีแม่เลี้ยวมอง
บรรยากาศก็ครึ้มครับ พายุเข้าหลายวันแล้วครับบรรยากาศก็ครึ้ม
ปล่อยฉัน ไว้บน
ดูแล้วเหมือนก็
ถนนทอดยาวน้ำตาซึมทั่วสันเพราะฉันกลัว
ฝนจะตกเลยนะครับ นะครับให้ดูบรรยากาศครับ ครึ้มเลยครับ
สี่เท้ายำบนถนนไม่เคยกลัวทั้งฟ้าและฝนต้องอดทน
เหมือนกับ พายุยังไม่ทันหมดนะครับ
ไม่ทนก็อดตาย
ครับ นี่ครับ
เพียงเศษอาหารในจานตรงนั้นจะป้อนหรือโยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมาย
เป็นหญ้าพันธุ์ หญ้าอิสราเอลนะครับ นี่ครับ
ลอดตายให้ผ่านวัน
ที่วันนี้ผมจะนำไปปลูกครับ
ทั้งหมดนี
นี่ก็เราก็ เลาะ
้
ใบก็ออกนะครับ ก็จะเป็น
ก็เพราะเธอ
ในรูปลักษณะอย่างนี้นะครับ ครับ ก็ปลูกมาได้ 2-3 วันแล้วครับ เพียงแต่ว่าเจอพายุก็เลยหยุดงานไปวันหนึ่งนะครับ นี่ครับ ลำต้นเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ผมก็จะตัดต้นเข้ามาแล้วก็
สายตา
จะมา
มากมายเจ้าถิ่นทั้งหลายไม้ตาต้อนรับน้องใหม่
ลิออกนะครับลิใบเขาออกครับ ลิใบเขาออกก็จะมา เป็นแบบนี้ครับ
ไม่มีตรงไหนฉันได้นอน็จะคนก็ลองโหไล่ผลักไส
พวกใบนี้ก ผมจะนำเขาไปให้ปลานะครับ
ฉันไปให้พ้นทาง
ใบนี้ครับปลากินดีครับ
ผิดอันใด แล้วเธอช่วยบอกฉันทีจากนี้จะได้เลิกทำส่งเส
นี่ครับ ตอนออกมาแล้ว ลิกิ่งออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับหน้าตาของเขาครับ
ียงเห่าหอนเพียงแค่อ่อนวอนให้เธอได้รู้ฉันยังคอยอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวผมจะ เพาะปลูกไว้ประมาณ
สี่เท้ายังบนถนนไม่เคยกลัวทั้งฟ้าและฝนต้องอดทน
2 ไร่ครับ นี่ครับ โตแล้ว ใครที่
ไม่ทนก็อด
อยากจะเอาพันธุ์นะครับ
ตาย
ก็
เพียงเศษอาหารในจานตรงนั้นจะพอหรือโยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมายลอดตายให้ผ่านวัน
มาเอาได้เลยครับ ไม่มีการซื้อขายครับ ที่เหลือเราก็นี่ครับ ก็จะฟันเป็น
ทั้งหมดนี
ท่อนๆไว้อย่างนี้นะครับ
้
ก็ยังมีอีก
ก็เพราะเธอ
วิธีหนึ่งนะครับที่
ไอ้มนุษย์ผู้ประเสริฐ
คน นำไปปลูกยังไม่รู้ จากวิธีการปลูกนะครับนี่ครับ ผมก็ จะเตรียมไปนะครับ ไปปลูกนะครับ น่าจะปลูก ปีนี้ก็ จะลงไว้สัก2 ไร่ครับ นะครับ
สี่เท้ายังบนถนนไม่เคยกลัวทั้งฟ้าและฝนต้องอดทน
นี่ครับ ก็จะเป็น
ไม่ทนก็อด
หญ้าอิสราเอลที่ผมทอนเป็นท่อนๆไว้ครับ
ตาย เพียงเศษอาหารในจานตรงนั้นจะพอหรือโยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมายละตายผ่านวัน
นี่ครับ เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับนิดนึงนะครับในการปลูกครับ มันจะมี
สี่เท้ายำบนถนนไม่เคยกลัวทั้งฟ้าและฝนต้องอดทน
นี่ครับหญ้าอิสราเอลจะเป็นหน่อออกมาสองข้างอย่างนี้นะครับ บางคนอาจจะ
ไม่ทนก็อด
ไม่ได้
ตาย
รู้นะครับบางคนปลูกก็ปลูกในลักษณะอย่างนี้ครับซึ่ง
เพียงเศษอาหารในจานเท่านั้นจะพอหรือโยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมายละตายผ่านวัน
หญ้าอิสราเอลเขาจะมีหน่อ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ
ทั้งหมดนี
หรือหน่อบนหน่อล่างครับเราถ้าว่าเราปลูก้ในลักษณะอย่างนี้เราถือว่าผิดนะครับ
ก็เพราะเธอ
ถ้าจะให้ดีครับเราแนะนำเราปลูกในลักษณะนอนอย่างนี้ครับ
ไอ้มนุษย์ผู้ประเสริฐ
แต่ถ้าว่าเรา พื้นที่ที่เป็นตมหน่อยหรือเป็นเลนหน่อยให้เราปลูกตั้งนะครับ แต่พื้นที่ไหนที่ไม่เป็นเลนนะครับ เราก็ปลูกในลักษณะนอนอย่างนี้ แล้วเราก็ถมดินให้เขานิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ต้องกบมากนะครับ บางคนไปปลูกลักษณะอย่างนี้ หน่อที่เกิดได้ก็เฉพาะหน่อตรงช่วงบนนี้ครับ หน่อล่างเขาอาจจะไม่สามารถเกิดได้นะครับ วิธีการที่ถูกหลักนะครับ ให้เราปลูกในลักษณะ นอนราบอย่างนี้นะครับ ให้หน่อเขา อยู่ซ้ายและขวานะครับนี่ครับ ให้มันอยู่ในลักษณะอย่างนี้ถ้า ปลูกในลักษณะอย่างนี้ เราเสียบไปอย่างนี้ถือว่าผิดนะครับ เราต้องปลูก เฉียงลักษณะอย่างนี้นะครับ ครับทริปนี้ก็ ส่วนตัวก็จะพาครอบครัวมาปลูก หญ้าอิสราเอลหวานนะครับ ใครที่ต้องการ พันธุ์หรือต้องการแนวนะครับ ก็สามารถมารับได้เลยครับ ผมแจกฟรีนะครับ ก็จะปลูกไว้ให้สัตว์ พวกปลาพวกแพะพวกวัวนี่แหละครับ ครับทริปนี้ก็ขอฝาก วิชัยคนรักเกษตรนะครับ ครับ วันนี้ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ